นี่เหรอ โอ้ยเหี้ยตกใจมือตัวเองบ้า <laughs> แก๊งสิบสามหมูป่ากดค้างเพื่อวิ่งชิบหายแล้วไม่ใช่เรื่องที่ดีแล้ว ขวานไปทำอะไรวะ พี่ผมต้องเอาขวานไปทำเอ้ยอะไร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  ตายแล้วตายแล้ววิ่งแล้ววิ่ง มาครับทุกคนคือผมได้เห็นว่า ช่วงนี้มีหลายๆคนได้เข้าไปดูหนังแล้วก็รีวิวไอ้ Home Sweet Home Rebirth ที่เพิ่งเข้ามาแล้วใช่ไหม ซึ่งหลายๆคนก็บอกว่าก็ผิดหวังเอาจริงๆมันก็มันก็ผิดหวังมาตั้งแต่ trailer แล้วแหละคือมันมันไม่น่าหวังอะไรอยู่แล้วแหละ ซึ่งผมเคยเล่นเกมนี้ไปภาคหนึ่งเมื่อนานมามากแล้วตั้งแต่ตอนที่ตัวหนังมันออกมาแค่ตัวอย่างจนตอนนี้ตัวหนังเต็มได้ออกมาแล้วแล้วผมก็จะมาเล่นภาคสองกันนะทุกคน หวังว่าทุกคนจะได้รับประสบการณ์ความหลอนจากเกมในตำนานเกมนี้นะครับทุกคน เริ่มมาด้วยเสียงโทรศัพท์โอ้ย เจนใช่ไหมเออ
ฮัลโหล
เจนเหรอนี่ดิวนะติมอยู่หรือเปล่าอ่ะโทรเข้ามือถือมันก็ไม่รับเลยอ่ะ
เจนจริงด้วย ติม นี่ไงติมนั่งอยู่ตรงนี้ไง
เอ่อ เอ่อ ติมไม่อยู่ค่ะ
อ้าวติมไปไหนล่ะ
เบียร์บอกว่าเสร็จแล้วจะรีบกลับมา
แต่ภาคสองเสียงเสียงภาคดีขึ้นนะรู้สึกว่าเสียงภาคดีขึ้นกว่าภาคหนึ่งเยอะเลย
แต่ยังไม่เห็นโทรกลับมาเลยนะ
แต่นี่มันสงกรานต์นะนี่ยังจะทำงานอยู่อีกเหรอ
ก็คนมันมีงานแหละดิว
พูดไปแล้วไม่ใช่เหรอว่าปีนี้จะไปเล่นสงกรานต์ที่เชียงใหม่กันน่ะ
บัดโธ่คนมันไม่มีงานทำก็พูดได้สิ
อืม เมื่อคืนก็ช่วยกันแพ็คกระเป๋าแต่ทำไง
ไม่ไม่ได้มีอะไรหรอกนึกว่าจะไปเชียงใหม่กันก็เลยโทรมากะจะฝากซื้อแคบหมูเฉยๆแต่แบบนี้วันหยุดยาวเจนก็ไม่ได้ไปไหนเลยสิ
อ๋อก็คือจะเอาแคบหมูมาให้
อืมไม่เป็นไรแล้วค่ะ
เอ้ย เมียกูเมียกูเมียกู
เอ่อเจนก็ทำนู่นทำนี่ไป <laughs> สงสัยจะได้เลิกสักทีแล้ว
อย่านะนี่มันอาหวังนี่หว่า
อย่าคิดมากเลยติมถ้าอยากให้ไปช่วยลงต้นไม้ก็บอกได้เลยเดี๋ยวไปช่วย
อาหวังหรือเปล่าเนี่ย เชด มีการจะมาช่วยเมียกูปลูกต้นมงต้นไม้
<laughs> โอ้ยไม่เอาหรอกเจนเกรงใจอ่ะ
เจนเจนมึงอย่าเขินเฮ้ยเจนสะดิดสะดิ้งขึ้นไปแล้วน้อง
<laughs> เพื่อนเพื่อนกัน มีอะไร
ขอบคุณนะดิว
ดิวเพื่อนดิ
บายค่ะ
ไปครับ
วเพื่อนผัวมึงนะเว้ยมึงจะเอาเพื่อนผัวมึงทำผัวอีกไม่ได้นะเว้ยเจนอย่าสะดิดสะดิ้งลูกเขินออกอาการขนาดนี้
มาดูเรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนนกันบ้างนะคะ
อะไรอีกวะเนี่ย นี่คือให้มานั่งดูข่าวอะไรอย่างนี้เนี่ยมันน่าเบื่อนะจ๊ะ
หกร้อยสามครั้ง
เจนปิดแล้วไปแล้ววะไปไหนวะ อ่ะเสียงโทรมาอีกแล้ว ไอ้ดิวอีกแล้วเหรอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีโอ้ย บ้าเอ้
เฮ้ยนี่ฝันร้ายเหรอ
ย
เหมือนจริงชิบหายเลย
ก็ฝันร้ายสิเพื่อนโอ้โคตรจะสมจริง ว่าแต่ติมจบภาคหนึ่งแล้วทำไมมันยังดู แปลกๆผมจำไม่ค่อยได้ด้วยว่าภาคหนึ่งมันจบยังไงอ่ะคือไม่ได้เล่นมานานมากอ่ะครึ่งปีมั้ง
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเสียงเสียงแสบหูแสบหูแสบหู
อืมปวดหัว
มึงปวดหูแต่กูแสบหู
ทำไมมันมึนอย่างนี้วะเนี่ย
บ้านรกเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือภาพสวยขึ้น
คอแห้งจัง
คอแห้งจังเลยอ่ะมากินน้ำในห้องน้ำเหรอไม่ใช่แล้วมั้งไปลงมาข้างล่างกันไปหาน้ำกินกันทุกคนไหนไหนโอ้ยขวดเหล้านี่ไง เลิกเหล้าเข้าพรรษาโอ้โหมือสั่นขนาดนี้มึงติดเหล้าหนักกันเนี่ย <laughs> เต็มมือสั่นจังวะเพื่อนทำไมมือสั่นขนาดนี้วะเนี่ยโอ้โหกินเหล้าหนักเกินไปแล้วเพื่อนมันเกินไปอ่ะนี่อะไรเนี่ย เปิดก็ไม่ได้ด้วยต้องนั่งเก็บโอเค ข้ออ้างเดิมๆอีกแล้วกับการเข้าสังคมไม่ก็ว่าเพื่อความทรมานอะไรแบบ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 โอ้สั่งสรรค์กันจนคอแข็งสุดแล้วมั้งที่รักของฉันอย่างน้อยติมก็รับปากแล้วว่าจะต้องเล่นสงกรานต์ที่เชียงใหม่ด้วยกัน และจะไม่มีอะไรมาหยุดทริปนี้ของเราได้เย่เย่เย่ โอ้ก็คือเหมือนเขาเหมือนเขาวางแปลนอ่ะแต่เท่าที่ฟังจากเมื่อกี้ก็คือเหมือนติมมันบิดอ่ะทุกคนแบบ ก็ติดอ่ะโอ้ยโทรศัพท์ อะไรวะเนี่ยโทรศัพท์ดังจากไหนอะ ลงบันไดกัน ไปบันไดสวยขึ้นนะเนี่ยบ้านสวยขึ้นเยอะเลย
ประชาชนพากัน
อะไรวะเนี่ย
เนื่องจาก
สุริยุปราคา
และนักแต่ละบท
ขวดเหล้าเปล่าโอ้โหหมดอีก
เต็มดวงในเวลาประมาณเที่ยงตรงหลังจากพลตำรวจเอกประยุทธ์จันทรา
หมดแล้วติมเลย
ผู้บังคับบัญชาการตำรวจแห่งชาติได้สั่งปรากฏการณ์ครั้งนี้
<laughs> พลตำรวจเอกประยุทธ์จันทรา ขวดเหล้าเปล่ามันมีแต่เหล้าหมดหมดเลยอ่ะทำไมวะทำไมอ่ะ
ส่วนทางด้านกลุ่มพ่อค้าได้มีการอาจจะทำให้สายตาเสีย
นี่เหรอกุญแจ
หรืออาจตาบอดได้
อ่ากุญแจ
ให้ใช้แว่นหรือแผ่นรองแสงร้าย
เหมือนเดิมอยู่ที่เดิม นี่เหรอโอ้ยเหี้ยตกใจมือตัวเองบ้า <laughs> เออเออตบปากตบปาก
ไม่ได้เลยอะ
เอ้ยเตรียมทำไมติดต่อไม่ได้หรือว่าปิดมือถือเราวะ
ปิดมือถือออกมา นี่ทำงานเขาเป็นห่วงมึงกันนะเว้ย
ไม่ต้องเป็นห่วงเลยมึงจะเคลมเมียกูกูรู้ทันนะ
กูเองก็เป็นห่วง เฮียมึง ก็ดื่มให้มันน้อยๆลงหน่อย
เพื่อนเพื่อนกูรู้แล้ว
ทุกคนเขารอมึงอยู่นะ
กูรู้แล้วแต่ตอนนี้กูคอแห้งกูขอ ขอจิบน้ำสักหน่อยได้ไหมครับน้ำน้ำชงน้ำชา น้ำจันอะไรก็ได้โอเคห้องทำงานก็มีแต่ขวดเหล้าเต็มไปหมด บ้าเอ้ยติมมึงกินเหล้าวันละกี่ขวดเดี๋ยวเพื่อน คำสั่งพักงานนายชับชัยทับลอย เนื่องจากอะไรนะเนื่องจากขาดงานเป็นเวลาต่อเนื่อง ทับลอยนี่ใครอะเราเหรอ คือเราตกงานว่างั้น เราก็แค่คนขี้เหล้าที่ตกงาน ไม่มีอนาคตไม่มีอะไรเลยโอ้โหมือสั่นได้กินเหล้าทีกระดกนิ้วก้อยอิ่มไหมเพื่อนหายคอแห้งยัง
อืม
คือมันติดเหล้าหนักขนาดมือสั่นดิกๆเลยอะทุกคนนายฉัตรชัยทับลอยติมโอ้โหเราจริงด้วยที่ว่าตกงานอายุสามสิบสี่ปี
ยังชั่วหน่อย
อ๋อเออนารินยาก็คือแฟนเราอ่ะมันหายตัวไปอันนี้ก็คือเราสามตามหาเจนแต่ก็ไม่พบว่าเจนอยู่ตรงไหน โอเคเพื่อนขอขอให้มีความหวังในการหาต่อไปนะเว้ยบันไดขึ้นไปดูข้างบนไหมข้างบนมันมีตู้อ่ะในภาคหนึ่งมันมีตู้ใช่ไหมผมจำได้ อ๋อกุญแจไขเข้าห้องเจน อืมสมุดบันทึก ของเจนไดอารี่ที่เจนเขียน เราช่างมันก่อนแล้วกัน ไปได้ไหมตรงนี้ไปไม่ได้นะจ๊ะ โอ้ย อะไรเป็นอะไร
โอ๊ยโอ๊ย
ปวดหัวปวดหัวปวดหัว
อะไรวะเนี่ย
ปวดหัว กูมึงปวดหัวกูปวดหู ทำไมมันแสบหูอย่างนี้วะเนี่ยโอ้จี๊ดจี๊ดสลบไปแล้ว เออเอออือไออืออือ สูดหายใจเข้าลึกๆติมตื่นขึ้นมา
ป่าเลยวะ
โอ้ยตื่นมาในป่า ป่าดงดิบ
มาที่นี่ได้ไงเนี่ย
เออมาที่ได้ไงวะเพื่อนให้ตายว่ะ
มืดชิบหายมองอะไรไม่เห็นเลยวะ
จะว่าแต่มึงเลยเพื่อนกูก็บอกอะไรไม่เห็นเหมือนกัน
คล้ายๆกับ ในไดอารี่ของเจนเลย
ทำไมมันมืดอย่างงี้วะเนี่ยมืดซะจน
ที่นี่มันที่ไหนวะเนี่ย
บ้าแล้ว มืดเกินเฮ้ยทุกคนเหมือนจะมีไฟฉายตรงนี้ให้เราเก็บเราเก็บได้งั้นเราก็จะเก็บ ไฟฉาย ที่ติดติดดับดับ ไม่รู้จะพึ่งได้ขนาดไหนตื่นมาในป่าเหมือนที่ไดอารี่ของเจนแสดงว่าเราต้องเจอซากศพสินะ ก็พวกสัตว์บ้าๆ อยู่แถวนี้แน่นอน ต้องเดินไปทางไหนวะเนี่ย เสียงอะไรอะ ละเอียดอู้ซากศพสัตว์ ซากศพเชี่ย
เฮ้ย เฮียมันโดนอะไรมาวะ
มันโดนอะไรมาวะเนี่ยหมูหมูป่า แก๊งสิบสามหมูป่ากดค้างเพื่อวิ่งชิบหายแล้วไม่ใช่เรื่องที่ดีแล้ว บ้าแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
ท้องถิ่นอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี
ไม่อยู่แล้ว ตัวอะไรวะเนี่ย
รายงานข่าวคราบสิ่งปฏิกูลและเลือด
โอ้โหโอ้โหนี่ตัวอะไรตายอีกอะกวางตายอีกเหรอ
บนผ้าที่ชาวบ้าน
โอ
ทั้งยังพบแสงไฟประหลาด
้ โอ้กระสือล่ะไอไอไอบ้ากระสือแน่นอนต้องเดินตามไอ้บ้านั่นจริงดิ โอ้โหนี่มันทางไปหมู่บ้านนะเนี่ย Welcome to อะไรก็ไม่รู้ Welcome to home มันก็ โอ้ยไอ้ บ้าเอ้ยเป็นกูกูไม่อยู่แล้ว อุ้ยตัวอะไรอะใครอะ ใครอะ เดี๋ยวมีขวานด้วย หยิบได้ไหมเนี่ย โอ้ my god มาหอน มาหอนมาหอนไม่ใช่มาหอนมาเฮามาเฮามาเฮาฮงเมื่อกี้มีคนแล้วก็มีแสงไฟแล้วก็มี มันอยากหยิบขวานยังเลยอ่ะฉันอยากได้ของป้องกันตัวแต่ว่ามันไม่ได้แล้วอ่ะ แสงไฟอ่ะต้องตามไปจริงดิ ตามไปก็ตามวะ คุณฮัลโหล ได้ยินไหม ผมหลงป่าครับช่วยผมหน่อย หายไปไหนแล้ววะ เออ แล้วมันข้ามมาได้ยังไงวะน่ะ What มันข้ามมาได้ยังไงวะน่ะ เราต้องไปทางไหนเนี่ยทางนี้แน่เลย เดี๋ยวขวานเมื่อกี้มันหยิบไม่ได้จริงๆหรอมัน Oh my god มันหยิบไม่ได้หรอทุกคนยังไงมันก็หยิบไม่ได้อ่ะ เอ้ยปีนได้ไหมปีนได้ไหมปีนก็ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยมันทำอะไรได้มั้งวะเนี่ยทีมทีมเพื่อนขวานอยู่ตรงนั้นเองมึงกระโดดหยิบก็ได้แล้วบ้างแม่งไม่ได้ เหมือนมีที่ข่อยว่ะนี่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 ที่แถวบ้านผมเขาเรียกว่าที่ข่อยกระท่อมอ่ะ เออ เราจะไปสอยขวานมากันทุกคน สอยขวานสอยขวานรีบวิ่งไป อย่าอยู่นานเลยมันน่ากลัว ที่นี่มันไม่ปลอดภัยอ่ะติม มันไม่ปลอดภัยจริงๆนะเว้ยเพื่อน หมาหอนขนาดนี้ แต่มีสัตว์ตายไปหมดอาจจะเจอเสือสมิงก็ได้นะเพื่อน โอ้ย อื้อหือ อีกายบ้า โอ้โห ต้องขออย่างนี้อีก อือหือ ต้องกดเองด้วย บ้าไปแล้ว yes ขวาน แล้วไงต่อ แล้วไงต่อติม ทำยังไงต่อ บ้าเอ้ย ตัวอะไรบินไปไม่หมด เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ซากนกไอ้บ้าแล้ว ซากนกตาย ซากไก่ตาย ซากตัวอะไรตายไม่รู้ หล่นตัดหน้า บ้าเอ้ย เดี๋ยวต้องทำไงอ่ะ เอาขวานไปทำอะไรวะ เอาขวานไปทำอะไรวะ พี่ผมต้องเอาขวานไปทำ เอ้ย อะไร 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 ไม่ไม่นะพี่ ผมขอโทษ ผมไปแล้ว อ๋อ มา เอามาตัดไม้ตรงนี้ ตัดก็ตัดวะ รีบๆหน่อยติม อย่าชักช้าเว้ยเพื่อน เอ้ย เร็วๆ เออ ได้ทางไปแล้วเว้ย ได้ทางไปแล้วเว้ย กูรอดแล้วเว้ย ทำไม โอ้ ขวานพังด้วย เชี่ยอะไรวะเนี่ย ผมพยายามจะไม่พูดคำหยาบนะทุกคน ถึงพูดก็คงจะพูดได้มันซอฟต์ที่สุดอะ เพราะว่านั่นแหละครับ challenge ของเราห้ามพูดคำหยาบ วิธีบูชาเจ้าที่ เจ้าที่ต้องการอาหารคาวและผลไม้ ซึ่งสามารถสื่อสารกับเจ้าที่ได้ บลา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  โอเค ก็คือเอาข้าวต้มมัดให้มันกินนั่นแหละ ง่ายๆ
อืม
ง่ายดีนะเจ้าที่
ของไหว้ศาลนี่หว่า
ใช่ ของไหว้ศาลใช่แล้วตีมเว้ย มันคือของไหว้ศาล อ๋อ มันคือ save เกม โอเค save
อะไรวะเนี่ย
โอ้ ก็เจ้าที่มีจริงว่ะ เขาคว้ามือมาเอาข้าวต้มมัดเราไปแล้ว เป็นที่เรียบร้อย สงสัยจะชอบมากอะเนี่ย ถึงกับต้องโผล่มาเอาเองเลยอะ ให้ตายว่ะ ใช่มันก็มีทางนี้ทางเดียวอะ วิ่งไปก็ได้วะ ไม่โดนอะไรนะเว้ย ไอ้ยนี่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 ในบ้า ใครมาเล่นพี่เลนแถวนี้ อย่าบ้ายอเว้ย อย่าทำอย่างนี้กัน ไอ้พวกบ้ายอ บ้าจริงๆเลย อะไรอะ หินอีกแล้วเหรอ ลงไงวะเนี่ย ต้องลงเหรอ ลงก็ลงวะ โอ้โห รอยเลือดเต็ม เพื่อน รอยเลือดลากเป็นทางขนาดนี้มึงยังจะไปเหรอ เชี่ยซากสัตว์ อะไรวะเนี่ย ตามมาทำไมอ่ะ ไปอีกทางดีกว่า ไม่อยู่แล้ว ไม่น่าสอดรู้สอดเห็นเลยเรา วิ่งกลับไปทางเดิมดีกว่า กลับไปกลับไป เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยเฮ้ย
ไอ้เชี่ย
เฮ้ย อะไร
อะไรวะเนี่ย
อะไรติดหน้า ชิบหายกระสือ กระสือ เราจะวิ่งไปทางที่มันมีกระสือเนี่ยนะเพื่อน ตีมเพื่อนมึงคิดอะไรอยู่ในหัวเพื่อน โอ้บ้าแล้ว ขี้ติดหน้าปะเนี่ย เหลืองๆ ขี้กระสือ ตรงนี้มีแคมป์ไฟ พระเจ้า ขอบคุณ อะไรอีกอะ เสียงมาอีกแล้ว เสียงอะไรอะ เสียงอะไรอะ ไม่รู้เว้ยกูวิ่งกูวิ่ง เฮ้ยเฮ้ยไอผีบ้าไอผีกระสือ ไอผีกระสือ ไอผีเวน ไม่เวนเลยไปแล้วกูต้องไปทางไหนวะเนี่ย กระสือมันจะฆ่ากูแล้ว พี่ พี่มันโหดจังวะ โอ้ยทางนี้มีซากสัตว์ โอ้ไม่ กระสืออย่าทำอีกนะเว้ยเพื่อนพอแล้วกลัวแล้วไม่เอาแล้ว ขี้ติดหน้าเต็มไปหมดแล้วเนี่ยเพื่อนพอได้แล้ว เดินเข้าไปตรงนี้เจออะไรอ่ะ เจอแม่น้ำเหรอ ฮะ ลงได้ปะเนี่ย ลงก็ลงวะ โอเคลงได้พายุเข้าทันทีทันใด ไปไหนต่อเนี่ยต้องหาที่หลบฝนแล้วเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวนะทำไม Welcome Sweet Home โอเคมันคือป้ายของหมู่บ้านทางเข้าที่เรามาแหละ ไอ้กระสือบ้าเอ้ยเจียวมีศพคนด้วยเหรอ ไอ้บ้ากระสือกินคน กระสือกินคน อยู่ทำบ้าเลยเรา โหศพคนเต็มไปหมด อะไรวะเนี่ยเฮ้ย เมื่อกี้เห็นเงาคนใช่ไหม เมื่อกี้มันเงาอ่ะ อุ้ยหลอนแล้วหลอนแล้วไอติมหลอนแล้ว ต้องไปทางไหนวะเนี่ย นั่นน่ะศพคนน่ะวิญญาณน่ะวิญญาณลอยได้อ่ะเห็นปะเนี่ย โอ้นี่ไงทางไปไปก็ไปวะ เชี่ยเอ้ยกูโดนผีหลอก โดนผีหลอก ป่ากล้วยดงป่ากล้วยอ่ะเอาตัดฉาก โอ้โหกลับมาปุ๊บลอยเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือไฟฉายกูปิด อยู่ทำไมล่ะพี่ วิ่งดีครับรออะไรอ่ะ พี่ก็วิ่งช้าเกินอ่ะแบบวิ่งช้าเหมือนมึงไม่กลัวอะไรเลยอ่ะติมแบบ ข้างหน้ามีแสงไฟแสงไฟแล้วกับที่ที่เราสามารถพักแรมได้ ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านเหรอวะ ปาดเล้าไก่ที่กระสือเพิ่งจะกินไปนั่นเองนะครับทุกคน โอ้โหวัวตาย แหกทั้งคอก บ้านเนาะ โอ้ my god บ้านเรือนไทยบ้านหน้าปกเกมนี่หว่า ผมขอฝนหน่อยนะครับ หวังว่าเจ้าบ้านคงจะไม่ว่ากันนะครับ เปิดประตูต้อนรับด้วยไม่ว่าไม่พอเปิดประตูต้อนรับด้วยดิใจดีจัดๆ โอ้ my god แล้วบ้านก็เต็มไปด้วยเศษเลือด โอ้ เปิดออกไม่ได้ด้วย สวยแล้วครับ สวยแล้วครับ อันนี้คืออะไรอะ บันทึกของเจนเนาะ เมื่อคืนติมก็กลับบ้านดึกเหมือนเดิม ครั้งนี้บอกว่าจะต้องไปกินเลี้ยงกับหัวหน้า จริงๆก็ไม่ใช่คอเราซะด้วยสิ จะปฏิเสธก็ลำบาก แต่นะงานก็ต้องมีสังคมอีอี อยากให้กลับบ้านมาอยู่กับเราเร็วๆจัง แม่ เออ แต่ว่า แต่ว่าเจนจะมีชู้ไม่แปลกนะ เพราะว่าติมดูเหมือนจะสนใจเหล้าสนใจงานมากกว่า มากกว่าพวงมาลัยอะไรวะเนี่ย มากกว่าเจนซะอีก เอาไปไหว้อะไรอ่ะพี่ เอ่อ ผมจะต้องตามรอยเลือดตรงนั้นไปใช่ไหมอ่ะ หวังว่าจะไม่มีคนโดนกินอยู่ในนั้นนะเว้ย ประตูนี้เปิดได้ โอเค จิ้งจกใช่ไหม บอกทีว่านั่นคือเสียงจิ้งจก ไม่ใช่เสียงตัวอะไร บ้านผีโหด ชิปหาย เฮ้ย อะไร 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 อยู่ๆเสียงเอฟเฟกต์ก็มาเลย อะไรของมึงเนี่ย แค่เก็บบ้านผีโหดเอง มึงตายอะไรก็ไม่รู้อะ เมื่อกี้อ่านไม่ทันด้วย มัวแต่ตกใจ อุบะ เอาไว้ทำอะไรอะ อ๋อ เอามาห้อยๆกับพวงมาลัยไว้ตกแต่ง เศษรูป เหมือนจะเป็นรูปผู้หญิงนะใช่ไหม ไม่มีอะไรแล้วว่า ออกไปได้ไหม สวัสดีครับพี่ อย่าขังผมไว้ในนี้ ผมกลัวครับ ผมกลัว มาผมปิดประตูให้ ผมเป็นแขกที่ดี เปิดไม่ได้ด้วยตรงเนี้ย ต้องหาอะไรมาตัดใช่ไหม เอ่อ มีใครอยู่ในครัวไหมครับ ไม่มีใครอยู่ในครัวหรอกครับ ประตูล็อก นี่อะไรอ่ะ โอ้โห ภาพหลอนจังวะ รูปถ่ายจริงด้วย แต่มันโคตรจะหลอนอะ มีรูให้ส่อง รูในบ้านผีเนี่ยนะ โอ้ my god
อีกแล้ว เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
สอนกี่ทีไม่รู้จักจำ
สอนกี่ทีไม่รู้จักกัน
มือเป็นตะคริวหรือยังไงถึงได้เกร็งแบบนั้น ใช้ไม่ได้แกเนี่ย เกิดเป็นหลานฉันเสียเปล่า ไม่ได้ฉันไปเลยสักอย่าง
เออ
ไม่เอาไหน
ไม่เอาไหน
ดูอย่างน้องแกสิ ไหน หนูรำให้พี่เขาดูสิลูก
ไหนน้องทำให้พี่ดูหน่อยดูที่อ่อนช้อยสวยงามขนาดไหน
ดี สวยมาก เอายกแขนขึ้นอีกนิด
อะไรวะ โอ้โห
แบบนั้นแหละ
เดี๋ยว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 อะไร
หนูย่ออีกหน่อย
แวบแวบอะไรกระตุกกระตุก
เออดี เห็นไหม ดูน้องแกเป็นตัวอย่างอนาคตไกลแน่ๆ ลูกเอ้ย
เออ กูไม่อยากไม่อยากดูดูนี้แล้วอ่ะ
อย่าลืมย่า ได้ ได้ดีแล้วเอาย่าไปอยู่ด้วยนะลูกเอ้ย
พอได้แล้วไหมเนี่ย ได้ดิบได้ดีแล้วเอายาไปอยู่ด้วย โอเค ขอบคุณที่ผมที่ไม่ไม่ต้องให้ผมดูรูนั้นเป็นนานกว่านี้ ขอบคุณมาก แต่ว่าเมื่อกี้มีเสียงประตู unlock ไปตรงไหนได้บ้างเนี่ย เดี๋ยวประตูตรงไหนมัน unlock โอ้ห้องนี้ไง ปิดหน้าต่างได้ไหมเนี่ย กลัวจะมีตัวอะไรบินเข้ามาจริงๆเลย คอลัมน์ถอดจิต โดยหมอคงคา บลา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  ช่างมันผมไม่สนใจหมอคงคาหรอก นี่ทีนะยาย หน้าตาของยาย รูปหาย อ๋อ ต้องประกอบรูปใช่ไหมเนี่ย โห แล้วประกอบช้ามาก หรือว่าจะต้องหารูปอีกอันนึงที่มันยังไม่เจอเหมือนจะมีประมาณ สี่ห้า รูปอะ ถึงจะมาประกอบได้ แล้วรูปอีกอันนึง อ๋อ นี่อยู่ที่พื้น ก้มเก็บ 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 โอเค ครบยังวะ ครบแล้วมั้ง อืม นี่ไง โอเค หมุน โอเค ครบแล้วจ้า รูปของเด็กสองคนที่ดูจะเป็นพี่น้องกัน อุ๊ย เสียงอะไรอะ โอเค ผม ไอ้ผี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 เปรตผีเปรตไอ้ไอ้ โอ้ไม่
ตายยังวะ
ตายดิเสียบขนาดนั้นไอ้บ้า โอ้ เต็มกระบาลขนาดนั้น โอ้โหตัวอะไรวะเนี่ยไม่ใช่ผีเปรตด้วยมันเป็นผีอะไรไม่รู้สัมภเวสีเจ้าบ้าน <laughs> ผีเจ้าบ้านแย่แล้ว เอาไงดีวะเนี่ยโอ้ my god ฉันมีตะตะปูสังฆาวานอน อาคนป้องกันคุณไสยจากปีศาจ ยาลูกกลอนโอ้ ยาของหมอปลาเหรอ กด R เพื่อใช้ไอเทมฟื้นพลัง โอเคทีนี้เราก็สามารถที่จะ ปลอดภัยได้แล้วสินะ โอ้เกมภาคนี้เกมนี้มีระบบฮิวเลือดว่ะภาคเนี้ย บ้าเอ้ยทำไมมันทำอะไรมันยุ่งยากวะทำไมมันไม่ทำให้มันแบบ มันเหมือนภาคหนึ่งว่าแค่วิ่งหนีผีอะทำไมต้องมาทำอะไรอย่างนี้ด้วยมันช่าง ไม่เอาเราใจเอาซะเลยอะไม่ดีเอาซะเลยอะ ผมรู้สึกทรมานกับสิ่งนี้ พี่ครับผมไปที่ไหนได้มั่งผมไปที่ไหนไม่ได้เหรอ นี่เหรออ๋อกุญแจอยู่หลังภาพ ปะโธ่ออกมาไม่ได้ดูอะไรเลยโอเคแล้วเราก็ต้องไขเข้าห้องนั้นเว้ย ไม่มีตัวอะไรดักดักเล่นเรานะเว้ย โอ้ย stealth stealth นี่แก
แม่งเอ้ย
แม่งเอ้ยผมไม่ได้พูดหยาบนะแต่ว่าติมมันพูดเองอะ เอาว่ะภาคนี้สู้ผีได้โหดจัดเอาเรื่องไอติมเอาเรื่องมีตะปูให้ผมสักอันไหมอะผมต้องการตะปูจริงๆนะเนี่ยตะปูอะตะปูอะมีไหมเนี่ยตะปูอะ ไม่มีว่ะชิบหายแล้วถ้าผมโดนผีโจมตีระหว่างทางโปรดรู้ไว้ว่าผมรักทุกคนนะครับ อะไรวะเนี่ย ทำไมอยู่เสียงมันก็ระระทึกเราใจอย่างนี้วะเนี่ยโอ้โหซากวัวอะไรมันเยอะขนาดนั้นน่ะผมว่าแถวนี้คงไม่ค่อยดีจะเท่าไหร่นะครับทุกคน ผมรู้สึกว่าผมสังหรณ์แปลกๆแล้วว่าผมกำลังจะโดนจู่โจมภายในไม่นานน่ะ ถ้าผมยังหาตะปูไม่เจอผมคงต้องสิ้นชีวาแน่นอนอ่ะ เฮ้ยหอนอะไรเยอะแยะเฮ้ย พอแล้วมั้ง หมูเห็ดเป็ดไก่ สัตว์ทุกตัวเป็นซากสัตว์เหมือนที่เจนบอกเลยอะ แล้วคือเจนรอดมาถึงตรงนี้ได้ไงวะเนี่ย เจนโคตรจะเก่งอะ ผ่านตรงนี้มาได้ไงวะ ข้างหน้ามีศาลเจ้าสองอัน ข้ามได้เหรอ ข้ามไป ข้ามไปเพื่ออะไรอ่ะ ข้ามไปเพื่ออะไรอ่ะ ที่นี่มันดูวังเวงซะเหลือเกิน มันไม่มีอะไรให้เก็บเลยเหรอ ตะปูตะปูยาลูกกลอนอ่ะ พี่ พี่แนะนำผมเองนะว่าต้องเก็บอ่ะ ทำไมพี่ไม่ให้ผมเลยวะ พี่ผมต้องมาหาอะไรที่นี่เนี่ย พี่ไม่แนะนำอะไรผมเลยอ่ะ พี่ก็แค่โยนผมมาเดินตามทางโง่ๆของผมอ่ะ ผมรู้ไหมผมจะหัวใจวายตายแล้วพี่ เดี๋ยวนะ ทำไมกลับมาที่เดิมอ่ะ ชิบหายติดลูป ออกไม่ได้ด้วย ซวยแล้ว ซวยแล้ว ชิบหายแล้ว คือผมต้องทำยังไงอ่ะพี่ ผม ผมไม่อยากจะติดอยู่ที่นี่นานอ่ะ พี่ทำอย่างนี้กับผมทำไมวะ ถ้าเรามุดกลับอ่ะ มุดย้อนสอนเข้าไปอ่ะ โอ้ นี่ไง ธูป ได้ธูปมาแล้ว โอ้ นี่มันมิติพิศวงนี่หว่า มุดไปมุดมา ยาลูกกลอน มันให้ยามาเรา เรามา แต่ผมไม่อยากได้ยา ผมอยากได้ได้ตะปูอ่ะพี่ ยาพี่มันทำให้ผมรู้สึกว่าผมกำลังจะโดนไล่ล่า และผมก็สู้มันกลับไม่ได้อ่ะ กูงงว่ะ ไอ้เหี้ย <laughs> งงจริงอะเนี่ย งงแดกแล้วอ่ะ ผมงงแดกแล้วอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไร เสียงอะไร นี่มามั่วๆเนี่ย ได้เหรอ ผมต้องเอาอะไรมาบนบาน เดี๋ยวแล้วบนบานได้ยังไงอ่ะ ผมต้องเอาอะไรมาบนบานเนาะพี่ พี่ผมกลัวนะเว้ย ผมอยากออกไปจากที่นี่อ่ะ ผมมามั่วๆ ได้เฉย ได้ธูป ฉันเริ่มจะ ฉันเริ่มจะกลืนไม่เข้าคายไม่ออก เริ่มจะเสียงสั่นๆ เริ่มจะกลัว ว่าเราจะต้องบนบานศาลกล่าวใช่ไหม เราจะต้อง เราได้ธูปมาแล้วอ่ะ ผมขอบนบานนะทุก ทุกท่าน
โอเค มา เอาเอาละ
มาครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
ต้องทำไงวะเนี่ย
เออ ทำไงวะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงช่วยผมกลับบ้านด้วยครับ
นี่เปล่าวะ <coughs> สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายณที่นี้ ช่วยดลบันดาลให้ข้าพเจ้าแคล้วคลาดปลอดภัยด้วยเถอะ
ไม่ทำไมมึง
ข้าพเจ้าจะถวาย
ทำไมมึงไม่ขอ
เอ่ม
มึงไม่ขอให้มึงกลับบ้านวะเพื่อน
อะไรดีวะ โหย
ถวายอะไรดีอะ นั่นสินะ มึงถวายอะไรดีอะเพื่อน ถวายเหล้าขาวไหม ต้องแก้บน เอ้า โอ้โห โดนปิดตา มาโผล่ที่ไหนอีกวะเนี่ย อุ้ย อื้อหือ โอ้ไม่ โผล่มาจากไหนวะเนี่ย แก้บน แก้บนก็ได้ครับ เหล้าขาว เนี่ยอยากได้ไม่ใช่เหรอ เหล้าขาว อืม ยาลูกกลอน ยาเม็ด หุ่นกระบอก เอามาทำไมอ่ะ นี่มันลูกใครวะเนี่ย เหมือนในนั้นเลยอ่ะ พีเสดิร์ดเลยอ่ะ โอเด้เพื่อนเอยอ่ะ ต้องออกไปแล้วใช่ไหม ไม่มีตัวอะไรอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่มีอะไรอยู่แถวนี้นะครับ โอเค เอาพวงมาลงพวงมาลัยไข่ต้ม ใช่ไหม เอาของพวกนี้ไป นี่ทำไมไม่เอาพวงมาลัยไปวะ เพื่อน พวงมาลัยนะเว้ย ไอ้บ้า ของดีขนาดนี้ไม่เอา เดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่เข้าใจว่าทำไมคุณไม่เอาไข่ต้มแบบวะ คือแค่เอาเหล้าขาวไปให้ก็พอใจแล้วเหรอ อย่างนี้เหรอ เออ ต้องเดินกลับไปตรงนั้นนะ โคตรไกลอ่ะ เอาจริงดิ พวงมาลัยไม่เอา อะไรไม่เอา ตรงนี้เข้าไม่ได้ ส่องได้เหมือนเดิมไหม อุ้ย ส่องได้เหมือนเดิมว่ะ
เป็นอะไรน่ะ
เป็นอะไรน่ะ
เอ้า นี่มันหุ่นไม้ของพ่อนี่ทำไมแขนหักแบบนี้ล่ะ
หุ่นไม้ของพ่อ เสียงภาคเด็กโคตรจะสยองอะ
หนูเปล่าทำนะ มันตกลงมาแล้วแขนหักเอง โอ้โอ้เดี๋ยวพี่จะลองซ่อมดูก่อนนะ
เสียงอะไรกันนะ
เสียงอะไรกันน่ะ
ตาเห็นนี่มันหุ่นนักของหัวของพ่อเองใครทำพังกันเลยเนี่ยฮะ
ตาเถน
ไม่ไม่ใช่หนูนะ พี่เขาเป็นคนเอามาเล่น
เอา ไอ้น้องเปรต
ไม่ไม่ใช่นะคะย่าหนูไม่ได้ทำ
ไอ้น้องเวน
ยังจะแก้ตัว หุ่นหัวสุพรรณของพ่อเองเนี่ย
อะไรวะเนี่ย ไอ้น้องชั่วเอ้ย
ทำพัง นี่ใช้ได้ที่ไหน
เออ โอ้โห โดนตี
หน้าตีให้ตายนะ
โดน โอ้ย โอ้ย ใจเย็น โอ้ my god น่าสงสารจัง คือของแค่นี้ก็พอแล้วจริงๆใช่ไหมอะ ผมจะได้เดินออกไปอะ ไม่มีก็ไม่มีวะ ไปก็ไปวะ โอเค ถึงเวลาออกไปจากหมู่บ้าน กลับไปที่โคตร เสียงอะไรอะ ใครร้องไห้ ใครร้องไห้อยู่ในส้วม กูไม่ กูไม่ดูหรอก กูไม่ดูหรอก ดูก็โง่แล้ว เดี๋ยวข้างหน้ามันกระสือหรือเปล่าเนี่ย แดงๆ อะไรวะ กระสือเหรอ เฮ้ย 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 กด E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  แล้วทำไมมันไปไม่ได้เราเอ้ย กด E แล้ว เฮ้ย กด E แล้วนะเว้ย ไอ้ชั่วเอ้ย โอ้โห มันเห็นว่ะ พูดบ้า วิ่งแล้ว เชี่ยเอ้ย กดเยอะนะเว้ยเมื่อกี้อ่ะ ศาลเจ้าอยู่ด้านหน้าไง นั่นไงศาลเจ้า อย่าให้มันเห็น อย่าให้อะไรเห็นเรามันเห็นไปแล้ว ไปแล้วจ้า ผมขอบนบานต่อท่านว่าผมจะต้องออกจากป่านี้ได้แล้วครับ ผมเอาเหล้าขาวมาถวาย เอาไป นี่เจ้าที่ชอบเหล้าขาวใช่ไหมล่ะ ผมรู้นะว่าท่านชอบอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ โอ้ my goodness ยืนดูเจ้าที่มะเนี่ย แต่ว่าผมจะกลับไปได้นะ ผมขอกลับเถอะ ผมไม่มีที่ไปแล้ว ผมขอกลับ โอเค เราต้องไปไหนต่อวะเนี่ย อุ๊ยอุ๊ยกระตุกกระตุก อันนี้อะไรอะ ตุ๊กตาลูกเทพเหรอ อ๋อ save เกม โอเค กินดีอยู่ดีนะ ไปละ ออกไปได้แล้วมั้ง เสียงอะไรอะ ไม่หันกลับไปดูหรอก เสียงอะไรไม่รู้แต่ไม่หันกลับไปดูหรอก เอ่อ มีเสียงจริงด้วยเต็มป่าเลยอะ วิตายไว้กรีด ขอพักตรงนี้ก่อน พักเหนื่อยก่อน ตัวอะไรตามมาก็ไม่รู้ว่า เสียงอะไรอะ พระสวด พระสวดเหรอ ทำไมอะ ตรงนี้มันทำไมอะ ทำไมมันมีวิญญาณเต็มไปหมดเลยวะเนี่ย เฮ้ย
ตายห่า
เฮ้ย
หายแล้ว
อะไร ผี ผีฟื้น ผีฟื้น เชี่ย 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 ผีฟื้น ตายแล้ว ตายแล้ว วิ่งแล้ว วิ่ง ผีดักหน้าด้วย เอ้ย อย่าทำ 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 วิ่ง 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 ตีม วิ่ง ตีม ตีม โอ้ย โอ้ย มันกระตุก มันกระตุก มันตอด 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 ไอ้ผีบ้า เอ้ย ข้างหน้าต้องวิ่งแล้ว ต้องวิ่ง วิ่ง ตีม วิ่ง อย่าเพิ่งหยุดวิ่งนะเว้ย ไปแล้ว วิ่ง สับตีนแตก ตีม ตีมมึงวิ่งได้ไวแค่ไหนดีแล้ววะ โอ้ my god ทางมายาวๆ โอ้โห เสียงตามหลัง เสียงตามหลัง ไม่หันกลับไปดูหรอก สุภาพบุรุษก็ไม่หันกลับไปดูหรอก โอ้ย เมื่อไหร่จะพ้นวะเนี่ย โอ้ย โอ้ย ตามมาด้วย ไม่น่ากลับไปดูเลย วิ่งตีม โอ้ย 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 ตีมใจเย็นไปเลย โอ้ my god วิ่งตามไปไอ้ข้างหน้าตัวอะไรอีกวะเนี่ย โอ้โห ไป ไปหน้าก็ตาย ไปหลังก็ตาย ชิบหายเลยตกเลยดีกว่า โอ้ เออ โอ้ my god